ทุกๆเย็น สมาชิกกลุ่มผลิตนมถั่วเหลืองโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ จะช่วยกันคนละไม้คนละมือ ตั้งแต่โม่ คั้น กรอง แล้วต้ม จนออกมาเป็นน้ำนมถั่วเหลืองที่อุดมด้วยคุณค่าทางอาหาร จากนั้นโรงเรียนจะรับซื้อเพื่อแจกจ่ายให้นักเรียนได้ดื่มกันทั่วหน้า
รู้สึกดีที่เราทำให้เพื่อนๆในโรงเรียนได้ทาน
ดีใจที่เขาบอกว่าอร่อยดีอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นหนึ่งในห้าฐานเรียนรู้วิชาชีพที่ศูนย์คุณธรรมและโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ เสริมหนุนและเปิดโอกาสให้เด็กๆเลือกกลุ่มอาชีพตามความสนใจได้ลงมือปฏิบัติจริง บริหารจัดการจนเกิดกำไร แล้วนำกลับมาพัฒนาโรงเรียนตามแนวคิดธุรกิจเพื่อสังคมบนฐานคุณธรรม หลังคาเรือนนอนที่ต่อเติมขึ้นใหม่ เป็นผลจากการระดมทุนของทุกกลุ่มอาชีพที่ต่างร่วมแรงช่วยกันด้วยจิตอาสา
ถ้าสมมติว่าเราทำได้เยอะอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็บริจาคให้โรงเรียนทุกคนก็ได้เหมือนกันค่ะไม่ใช่แค่เราได้อย่างเงี้ยค่ะทุกคนได้มันก็ภูมิใจค่ะ
เพราะเห็นผลดีจากสิ่งที่ตนทำจึงเกิดเป็นฉันทะและความมุ่งมั่น อย่างการปักผ้าลายเอกลักษณ์ของเผ่าม้ง การเย็บชุดตุ๊กตาชาวเขา และการทำดอกไม้ในฐานงานประดิษฐ์ พวกเขาก็ตั้งใจกันอย่างสุดฝีมือ ฐานโภชนาการ เด็กๆทำกล้วยทอดหลากรสและขนมหลากชนิดอย่างขยันขันแข็ง ส่งขายทั้งในและนอกโรงเรียน ที่ฐานงานบริการก็กำลังฝึกนวดประคบสมุนไพรให้ชำนาญก่อนออกให้บริการจริง ส่วนฐานงานช่างเด็กๆช่วยกันทำอิฐบล็อกออกจำหน่าย และยังเปิดโอกาสให้รุ่นน้องที่สนใจเข้ามาเรียนรู้และทดลองทำ
คือผมสามารถนำเอางานนี้ครับไปเป็นอาชีพของตนเองครับ ผลิตผลิต เป็นร้านของตัวเองเล็กๆก็ได้ครับ
นอกจากทักษะชีวิตที่จะติดตัวพวกเขาไปตลอดแล้ว คุณธรรมจริยธรรมที่เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยตนเองผ่านการทำงาน ยังเป็นฐานทุนสำคัญที่จะช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จในการประกอบสัมมาอาชีพในวันข้างหน้า และเป็นแนวร่วมที่จะช่วยกันขยายธุรกิจคุณธรรมให้เบ่งบานไปทั่วสังคม
ซื่อสัตย์ก็คือเรา ทำตามสูตรอะครับซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคครับ
รับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เราทำไว้ค่ะ
เขาจะรับผิดชอบ เขาจะซื่อสัตย์เขาจะใช้วิถีพอเพียงในชีวิตประจำวันเขานะซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วก็สร้างสังคมที่ดีนะครับให้กับเยาวชนที่จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตของประเทศชาติบ้านเมืองได้